เสียชีวิตในหน้าที่ตำรวจ EOD ความเสียสละที่น่ายกย่องและความสำคัญของการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน ความเสียสละที่น่ายกย่องของตำรวจ EOD วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชีวิตของนายดาบตำรวจสมศักดิ์นาคเสนผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ถูกสละไปในหน้าที่ตำรวจเมื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด EOD ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ที่จังหวัดปัตตานีนายดาบตำรวจสมศักดิ์ถูกยิงด้วยอาวุธปืนโดยคนร้ายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมเป้าหมายผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจและการดูแลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งได้สั่งกำชับดูแลสวัสดิการโดยด่วนแก่ครอบครัวของนายดาบตำรวจสมศักดิ์รวมถึงการเสนอเลื่อนยศให้เป็นพลตำรวจเอกและมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น สามจุดหก ล้านบาท ความสำคัญของการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อชุด EOD เข้าพื้นที่หลังจากรับแจ้งว่าเคลียร์พื้นที่แล้วแต่กลับเกิดเหตุการณ์สูญเสียโดนยิงที่ศีรษะจนเสียชีวิตผบ.ตำรวจกล่าวว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เสียใจและต้องการให้มีการดูแลสิทธิประโยชน์โดยเร็วที่สุดแก่ครอบครัวของนายดาบตำรวจสมศักดิ์รวมถึงการเพิ่มขั้นเงินเดือนและยศให้กับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วได้รับบาดเจ็บหรือป่วยติดเตียง พลตำรวจโทชัยพจนะสุวรรณรักษ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนายดาบตำรวจสมศักดิ์และมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวในเบื้องต้นประมาณ สามล้านหกแสน บาทพร้อมเสนอเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษไม่เกินเจ็ดขั้นและเลื่อนยศสูงขึ้นเป็นพลตำรวจเอกรวมถึงสิทธิบรรจุทายาทเข้ารับราชการตำรวจ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่านายดาบตำรวจสมศักดิ์เป็นตำรวจที่มีความตั้งใจและมืออาชีพในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งได้รับความรักของเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชานายดาบตำรวจสมศักดิ์ถูกสละชีวิตในหน้าที่ตำรวจ EOD ที่มีความเชี่ยวชาญและปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนับเป็นการสละชีพในหน้าที่ตำรวจที่น่ายกย่อง พิธีรดน้ำศพของนายดาบตำรวจสมศักดิ์จะถูกจัดขึ้นในวันนี้ที่ฌาปนสถานเทศบาลนครลาจังหวัดยะลาซึ่งมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงเป็นตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมพิธี ความเสี่ยงและความสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ชายแดน รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าผบ.ตำรวจห่วงใยและให้กำลังใจกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญในการรักษาความสงบสุขและความปลอดภัยของบ้านเมืองผู้บังคับบัญชาต้องดูแลความปลอดภัยและขวัญกำลังใจของผู้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ แต่ที่น่าสนใจคือการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนมักมีความเสี่ยงสูงและเมื่อเกิดเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บสามนายผบ.ตำรวจก็ได้สั่งการให้ดูแลสิทธิสวัสดิการผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรลืมความสำคัญของการดูแลและปฏิบัติหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญในการรักษาความสงบสุขและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่นี้ตำรวจทุกนายต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่นและกล้าหาญการเสียชีวิตในหน้าที่ตำรวจเช่นนี้นับเป็นการสละชีพที่น่ายกย่องและควรได้รับการประกาศเชิดชู